มาเจอเสมอจันทร์ต่อนะจ๊ะวันนี้ก็มะม่วงนี่แหละจ้า เปิดฝารอไว้เลย <laughs> ก็ได้ดองไปแล้วก็ รู้สึกว่าก็จะเป็นแล้วนะจ๊ะมะม่วงนี่จ้า ก็ให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะตอนนี้เป็นแล้วจ้ามะม่วง เนี่ยจ้า เนี่ยจ้าแบบนี้เลยจ้าเพราะว่า น้ำตาลน้ำเชื่อมน้ำเกลือได้เข้าไป อย่างมากเลยจ้ะก็วันนี้เราก็เกือบว่าเกือบเป็นนั่นแหละจ้า ก็วันนี้ก็ถือว่า มะม่วงนี้ก็เกือบเป็นนะจ๊ะแต่ว่าต้องมากินก่อนนะจ๊ะแต่ว่าจะเอาไว้อีก2 วันนี้ก็คือ มันก็จะเข้าไปถึงเนื้อถึงอะไรอย่างเต็มที่เลย ถ้าไว้นานๆเนื้อจะยุ่ยจ้ะ เกินความคาดหมายเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่เราได้ทดสอบทดลองไปแล้วนะจ๊ะว่ามะม่วงเนี้ย ถ้า เราดองแบบผ่าอย่างเงี้ยมันจะ เข้าน้ำเข้าเนื้อได้เร็วนะจ๊ะตอนแรกคิดว่าเดือนหนึ่งไม่ใช่จ้ะอันนี้ก็มีมีดนะจ๊ะ <laughs> จ้าก็มีมีดมา ผ่ามะม่วงนี่แหละจ้า เอาให้เต็มที่เลยจ้ะ <laughs> มีก็เข้าดีจ้า อย่างนี้โจรมาเจอเสมอจันเนี่ยก็ คงจะไม่กล้าพอหรอกจ้า <laughs> มีดตัวนี้ก็ต้องระวังนะจ๊ะ อาจจะสามารถที่ไปผ่าเอา เรื่องต่างๆได้หรือว่าจะไปทำต่างๆนานาเราจะทำอาหารก็ได้จ้ะแต่ว่าส่วนมากเขาก็ เอาไปทำคล้ายๆว่าประโยชน์นะจ๊ะ ก็เกลือพริกก็มีนะจ๊ะ อยู่กับ ท้องไร่ท้องนาตรงนี้เขากำลังจะเริ่มภาคอีสานบ้านเราเอิ่นว่าหุดหน้านั่นแหละจ้า ท้องไร่ท้องหน้าหุดหน้า ก็ตอนนี้ก็ หว่านเมล็ดข้าวลงไปแล้ว ชาวไร่ชาวนาหลายคนเขาก็ทำหลายแบบอะจ้ะอย่าง บ้านนอกคอกนาเนี่ยก็จะทำแบบไถ ฆ่าวัชพืชก่อนครั้งแรกแล้วก็ตากแดดตากอะไรไปแล้วก็ถึงจะ ไถรอบสองแล้วก็หว่านอย่างนี้เขาหว่านแล้วนะจ๊ะเนี่ย น้ำลายไหลจ้า ให้ดูเลยนะจ๊ะเจอ เนี่ยจ้า กินยั่วๆจ้า <laughs> หายง่วงอย่างเต็มที่เลย อร่อยค่ะ แซ่บหลายเด้อ เมื่อคนอารมณ์ดีเราก็จะมีจิตใจร่าเริงแจ่มใสจัดถึงจะมีสถานการณ์โควิดแต่เราก็รู้จักว่า เราจะป้องกันยังไงนะจ๊ะ เฮ้ไปโยมาเลไปขายโรตี มันขายดีก็ขายอันนั้นไปนำ <laughs> ได้เงินได้คำก็เพราะอันนั้นนั่นละสร้างบ้านสร้างเฮือนก็เพราะอันนั้นนั่นละ อร่อยจริงๆ มะม่วงแซ่บๆยั่วๆสิ่งแวดล้อมที่ดีๆนะจ๊ะ อยู่กันไปก็มีความสุข เข้าเนื้อเข้าหนัง เนี่ยจะ ก็ พยายาม คล้ายๆว่า คิดหรือว่า พิจารณาหลายๆสิ่งหลายอย่างการใช้ชีวิตนั่นแหละจ้ะให้เราปลอดภัยจากโควิดเพราะสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ ใครไม่เจอก็ไม่รู้หรอกจ้ะญาติพี่น้องที่จากไปหรือต่างๆนานาก็ เสียใจเพราะว่าการจากไปแบบนี้คือไม่ได้เจอกันอีกเลยนะจ๊ะถึงจะมีการอยู่ชั่วคราวก็แล้วแต่แต่ว่า พออยากอยู่กันไปนานๆ แต่ว่าเมื่อจากไปแล้วก็ต้องอยู่ต่อไปถึงมันจะไม่เหมือนเดิมแต่ก็อยู่ได้ต่อไปนะจ๊ะสำหรับคนที่อยากจะอยู่นะจ๊ะ กินอีก อร่อยจริงๆหายง่วง <laughs> จ้านี่จ้า ลมก็พัดเย็นสบาย บรรยากาศก็สดชื่นแจ่มใสใกล้แม่น้ำมูล <laughs> ก็ วันนี้ก็ อร่อยดีจ้ะมะม่วง ตอนแรกกะว่าจะนู่นละเดือนหนึ่งแต่ว่า ก็ แป๊บเดียวไม่นานเลยจ้ะเพราะว่าการได้ทดสอบทดลองนั้นเราจะได้รู้ด้วยตัวของเราเองจ้ะ มวนมวนไม่แต่มวนก็มวน <laughs> จ้ะ <coughs> คนมากไปก็อายค่ะ เจอกันในคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแหงสบายดีทั้งคนพูดแล้วก็คนที่ได้เห็นนั่นแหละจ้าสวัสดีจ้า